คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่ใหญ่มาก โปรดกดไลค์กด subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็สาระแทบไม่มี วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการพลีชีพนะครับ เสียสละ เรียกว่าฆ่าตัวตายคงไม่ได้นะครับ เรียกว่าเสียสละ คล้ายๆกับการกามิกาเซ่นั่นเองนะครับ แต่กลับกัน เปลี่ยนจากเครื่องบินมาเป็นตอร์ปิโดแทนนะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าตอร์ปิโดมนุษย์นั่นเองครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เย่ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ก็ต้องขอเท้าความไปถึงตอร์ปิโดรุ่นก่อนที่จะมาเป็นตอร์ปิโดมนุษย์ก่อนนะครับ ในช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่2จะอุบัติขึ้น ตอร์ปิโดน้ำลึกถือว่าเป็นอาวุธที่น่าหวาดกลัว ซึ่งเรือรบสามารถนำมาใช้ต่อต้านเรือรบด้วยกันเองได้ ถ้าเปรียบกับอาวุธในสมัยนี้ ตอร์ปิโดในยุคนั้นคงมีพิษสงพอๆกับจรวดร่อน โดยในยุคที่เทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตยังไม่ถูกคิดค้นขึ้น ตอร์ปิโดนั้นก็นับเป็นหมัดเด็ดที่สามารถจะจมเรือรบขนาดใหญ่ของข้าศึกให้วอดวายได้ด้วยการยิงเพียงครั้งสองครั้ง แต่ทว่าข้อเสียของตอร์ปิโดแบบเก่าก็มีอยู่มากมาย อาทิเช่น มีขนาดที่ใหญ่โตเถอะทะ สร้างความลำบากในการขนส่งและก็จัดเก็บบนเรือ นอกจากนี้ตอร์ปิโดส่วนมากที่ยิงลงน้ำไปยังมีความเร็วต่ำและมีพิสัยทำการที่จำกัด แม้แต่รุ่นที่นำมาติดตั้งบนเครื่องบินก็ตาม แต่ทว่าในช่วงต้นยุค 1930 นั้น กองทัพญี่ปุ่นสามารถผลิตตอร์ปิโดแบบ Type 93 ซึ่งอัดด้วยออกซิเจนบริสุทธิ์แทนอากาศทั่วไปขึ้นมาได้เป็นครั้งแรกในโลก โดยความพิเศษของตอร์ปิโดแบบนี้คือออกซิเจนบริสุทธิ์ที่ทำงานร่วมกับเชื้อเพลิง จะช่วยทำให้เครื่องยนต์ขับดันในตอร์ปิโด สามารถทำความเร็วได้มากกว่าเดิม และยังทำให้มันสามารถวิ่งไปไกลกว่าเดิมด้วย ระยะหวังผลของ Type 93 ก็ประมาณ 20 กิโลนะครับ ระยะทำการไกลสุดก็ 40 กิโล และด้วยพิษสงอันร้ายกาจบวกกับรูปร่างที่ยาวกว่าตอร์ปิโดทั่วไป กองทัพเรืออเมริกันจึงตั้งฉายาตอร์ปิโดของญี่ปุ่นตัวนี้ว่า Long Lance แปลเป็นไทยก็หอกยาวนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากพิสัยการทำการที่ไกลกว่าตอร์ปิโดทุกชนิดในโลกที่มีอยู่ตอนนั้น จวบจนกระทั่งสงครามจบนั่นเอง แต่ถ้าว่าไอ้ตอร์ปิโดขั้นเทพอะไรเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของตอร์ปิโดแบบอัดด้วยออกซิเจนบริสุทธิ์ ก็คือมันเป็นโรคที่ไม่ถูกกับความร้อน เปลวไฟ หรือการกระทบกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นในระหว่างสงครามจึงมีเรือรบญี่ปุ่นจำนวนมาก ที่ต้องเกิดความเสียหาย เพราะว่าไอ้ตอร์ปิโดแบบออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ยมันทะลึ่งเกิดระเบิดขึ้นมา อันเป็นผลมาจากการที่เรือโดนโจมตีด้วยอาวุธชนิดต่างๆของเรือรบ หรือเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ระหว่างสงครามกองทัพเยอรมันก็มีการเอาแนวคิดตอร์ปิโดตัวนี้ไปใช้นะครับ แต่พวกเขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอัดก๊าซไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์แทน ซึ่งมันมีอันตรายน้อยกว่านั่นเอง นอกจากนี้ไอ้ตอร์ปิโดขั้นเทพ Type 93 ก็ถือเป็นต้นแบบของตอร์ปิโดมนุษย์ ที่พวกญี่ปุ่นได้นำมาใช้ตอนช่วงท้ายสงครามรบด้วย แต่ตัวตอร์ปิโดจะมีขนาดใหญ่กว่ามาก เพราะว่าต้องให้ทหารเข้าไปอยู่ด้านในด้วย เพื่อการควบคุมตอร์ปิโดนะครับ ในภารกิจพลีชีพนั่นแหละ คราวนี้ก็มาเข้าเรื่องไคเทนนะครับ ตอร์ปิโดมนุษย์ ก็เป็นตอร์ปิโดที่มีลักษณะคล้ายกับเรือดำน้ำขนาดเล็ก ที่ใช้พลขับหนึ่งนายในการควบคุมด้วยมือ ซึ่งรุ่นหลังๆเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนพลขับด้วยนะครับ แม่เรียกได้ว่าพากันไปสละชีวิตเพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิตด้วย ซึ่งกองทัพญี่ปุ่นผลิตออกมาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2เป็นจำนวนหลายรุ่น โดยจะติดตั้งไว้กับเรือดำน้ำหรือว่าเรือผิวน้ำ และเพราะมันควบคุมด้วยมือ ดังนั้นความแม่นยำของมันจึงอยู่ในระดับสูงมาก แต่ทว่าเมื่อเข้าเป้าไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็หมายความว่าชีวิตของทหารญี่ปุ่นก็ถูกสังเวยไปด้วยหนึ่งนาย ซึ่งไอโครงการไคเทนนี้นะครับ ก็โดนนำมาใช้ในช่วงปลายปีคศ 1944 เมื่อกองทัพอเมริกันในแปซิฟิก เริ่มรุกคืบเข้าสู่แผ่นดินแม่ของญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ กองทัพญี่ปุ่นนะครับจึงคัดเลือกอาสาสมัครเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้จากเด็กหนุ่มชาวญี่ปุ่นในกองทัพเรือ โดยมีข้อตกลงว่าถ้าใครพลีชีพในสมรภูมิ ทางครอบครัวก็จะได้รับเงินจำนวน 10,000 เยนเป็นค่าตอบแทน แต่ทว่าก็เป็นตลกร้ายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือภายหลังจากสงครามจบลง หลายครอบครัวก็ไม่ได้รับเงินส่วนนี้ ซึ่งความแม่นยำของเจ้าตอร์ปิโดไคเทนนี่นะครับก็ก่อให้เกิดความเสียหายแก่กองทัพเรืออเมริกันเป็นอย่างมาก มีทั้งเรือประจำบานและก็เรือสนับสนุนหลายลำ ต่างถูกเจ้าตอร์ปิโดมนุษย์นี่จู่โจมบ้าง ก็เสียหายกันอย่างหนักบ้าง บางรายโชคร้ายนะครับ ก็จมลงสู่ก้นทะเลเลยก็มี โดยปฏิบัติการสุดท้ายของโครงการนี้ คือแผนที่จะเข้าจู่โจมตี ขบวนเรือของกองทัพรัสเซีย แต่ทว่าประเทศญี่ปุ่นก็กลับประกาศยอมแพ้สงครามไปซะก่อน ปฏิบัติการดังกล่าวจึงถูกยกเลิกไป ก็ยกเลิกไปก็ดีนะครับ พูดถึงการกามิกาเซ่นี่ญี่ปุ่นก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอร์ปิโดมนุษย์ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อยากให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ลงไว้ใต้คลิปได้ ผมจะคัดดูนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ผมจะได้หยิบยกขึ้นมาทำเป็นรายการสาระแทบไม่มี แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย่ฮ่าฮ่าฮ่า
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.